สนับสนุนโดยธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม
เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2568 พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่แนวชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่ปราสาทตาควาย จังหวัดสุรินทร์ และภูมะเขือ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพลตำรวจตรีรุ่งโรจน์ ถากูล ปุรณสิริ รองผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนให้การต้อนรับ โดยทางผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนและภารกิจของกำลังพล พร้อมมอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ตลอดจนเน้นย้ำการดูแลความมั่นคง ความปลอดภัยในพื้นที่ และการปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งควบคู่กับการดูแลประชาชนในพื้นที่ชายแดน พร้อมทั้งกล่าวชื่นชมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ท่ามกลางสถานการณ์ที่ท้าทาย และยืนยันความพร้อมของตำรวจตระเวนชายแดน ที่จะยืนหยัดเคียงข้างประชาชนและปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มกำลัง พลตรีวิทัย ลายถมยาโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยเปิดเผยเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2568 ถึงความคืบหน้าของแนวทางการจัดการทำรั้วชายแดนไทยกัมพูชา โดยยืนยันว่ากองทัพไทยจะเร่งดำเนินการสร้างรั้วในพื้นที่ตามแนวชายแดนทั้งสองฝ่ายได้ตกลงกันแล้ว เพื่อยกระดับความมั่นคงและเพิ่มประสิทธิภาพในการเฝ้าระวังพื้นที่ชายแดน ล่าสุดกองทัพไทยได้ข้อสรุปแนวทางการสร้างรั้วถาวรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว รวมระยะทาง 23.6 กิโลเมตร แบ่งเป็น 2 ช่วงได้แก่ ช่วงจุดตรวจอรัญ 09 ถึงหลักเขต 49 ความยาว 6.5 กิโลเมตร และช่วงหลักเขตที่ 50 ถึง 51 ความยาว 17.1 กิโลเมตร พื้นที่ดังกล่าวถือว่าไม่มีปัญหาเรื่องแนวเขตแดน เนื่องจากมีคลองลึกและคลองพรหมโหดเป็นเส้นทางแบ่งเขตธรรมชาติที่ชัดเจน โฆษกกองทัพไทยยังกล่าวถึงแนวคิดการเสริมสร้างความมั่นคง ว่ากองทัพได้เสนอรัฐบาลจัดทำรั้วอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้ระบบกล้องวงจรปิดร่วมกับการสร้างรั้วชั่วคราวในจุดที่เป็นพื้นที่ล่อแหลม ซึ่งมักเกิดปัญหาการลักลอบเข้าเมืองและเป็นพื้นที่ยากต่อการเฝ้าตรวจ โดยก้าวแรกของโครงการได้เริ่มต้นเมื่อวันที่ 18 กันยายนที่ผ่านมากองทัพไทยได้ติดตั้งเสากล้องวงจรปิดต้นแรกบริเวณหลักเขตชายแดนที่ 50 ด้านหลังด่านคลองลึกอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นับเป็นการวางรากฐานสำคัญในการพัฒนาระบบรั้วอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย สำหรับแผนงานเร่งด่วนในปีงบประมาณ 68 กองทัพไทยจะเริ่มก่อสร้างรั้วชั่วคราวในช่วงหลักเขต 50-51 ความยาว 5.1 กิโลเมตร โดยมีหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 12 รับผิดชอบการปรับปรุงพื้นที่และก่อสร้าง ทั้งนี้สำหรับพื้นที่ที่ยังไม่สามารถตกลงเรื่องแนวเขตแดน กองทัพไทยยังคงใช้มาตรการลาดตระเวนและเฝ้าตรวจอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการสร้างเส้นทางยุทธวิธีตลอดแนวชายแดนเพื่อรักษาความปลอดภัยและอธิปไตยของประเทศ พลตรีวิทัยกล่าวว่า แม้จะมีบางฝ่ายแสดงความกังวลเกี่ยวกับการสร้างรั้วชายแดนอาจนำไปสู่ปัญหาการตีความเส้นเขตแดนบนตลิ่งหรือกลางลำน้ำแต่กองทัพไทยขอยืนยันอย่างหนักแน่นว่าการดำเนินโครงการรั้วอิเล็กทรอนิกส์และรั้วชั่วคราวในบางพื้นที่มีความชัดเจนและอยู่ในพื้นที่ที่ทั้งสองฝ่ายตกลงร่วมกันได้แล้วจึงไม่เกี่ยวข้องกับการสูญเสียดินแดนแต่อย่างใดทั้งนี้จุดประสงค์หลักของโครงการคือการเสริมสร้างความมั่นคงป้องกันภัยคุกคามและเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาในระยะยาวเพื่อความปลอดภัยของประชาชนและประเทศชาติ